ทุกคนเงียบๆไว้ฉันจะอธิบายให้ฟังเองรายละเอียด คือว่าเรื่องเนี้ยมันต่อมาจากภาพนี้เอาแล้วก็ยังมีอีกภาพหนึ่งคือภาพนี้เป็นภาพที่ต่อกัน เราจะสังเกตง่ายๆเลยก็คือหมวกเขียวๆนั้นหายไปตอนภาพนี้ยังมีอยู่แต่ภาพนี้เพราะโดนลำแสงโซล่าก็เลยร่วง จากนั้นเราจะเห็นได้ว่าอ๋อเก๊กันใคร
ในขณะเดียวกันนั้นเอง
ฉันมีเรื่องจะให้แกทำเอานี่กลับไปฐานทัพของเราซะ เอากลับไป ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะ
ห้ามนอยทอยเล็ตตอนนี้แอสตูฮารุโตะกำลังมาต้องรีบจัดการ
เจ้าต้องไปฆ่ามัน
แกขอ
ความตายไม่ยาก
ไฟช็อตทั่วตัวมาไปหมดตอนนี้จะรีบหนีแล้วคนที่มันจะมา
แกไม่สามารถหลบหนีในเวลานี้ได้ แกคิดว่าแกเป็นใครกันนะ
แกคงมาตายอีกคนสินะ
เรื่องที่ฉันให้พวกแกทำได้หรือยัง
ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรคุณสั่งอะไรไม่รู้
ท่านหัวหน้าครับเขาสั่งให้เราหยุดเวลาครับท่านจำไม่ได้นะครับฮะท่านครับ
แล้วก็ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมไม่รู้
ทำตามที่ฉันบอกซะ
เอาก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ ผม
มันได้เวลาทำตามแผนแล้วสินะ เราจะเข้าไปเอาตัวฮัมนอยทอเลตมา นั่นต้องเป็นนายและท่านคาซูแมน ทำไมต้องเป็น ไม่ต้องเถียงกันพวกนายนี่แหละต้องไป
กูต้องตายเจ้าสัว
พวกมันมาบุกเราแล้ว เอายังไงดีพี่โต ฮะ เฮ้ยหัวเราะอะไรของไซบ้าเนี่ย
เราไปจัดการพวกมันกันเถอะ ไปเลยสู้ไป เข้ามา มาไม่จบไม่สิ้นเลย
ที่พลังเดียวเนี่ย ปรับทัศนคติชนะฮะ
พวกแกขาเจ้าสัว เขาตายไปแล้ว
มันหายไปไหนแล้ว
ฉันว่าพวกเราต้องไปอัปเกรดกันก่อนแล้วค่อยมาทีหลัง
ฉันจะตามหานายจนถึงที่หมาย
อาจจะต้องมาเต้นสักหน่อยอะฮะ
กล้ามเนื้อคุณเป็นอะไรไปหมดแล้ว แต่ท่านหัวหน้าครับจะเอายังไงต่อกันดีให้พวกคุณคุยอะไรกันให้ผมคุยกันด้วย
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยมันมีอะไรให้อัปเกรดมั่งอ่ะผมไม่รู้อันนั้นอะไร
พี่โต แกต้องมาอัปเกรดกับฉันก่อน ไปที่แลบครีวีซะ ฉันจะอัปเกรดให้นายเอง
ในที่สุด
ก็ได้เจอกัน
มันสักที เรื่อง
เรื่องนี้มันต้อง
จบได้
แล้ว
มันได้
ให้เวลามาจบ
จบเรื่องนี้
กันแล้ว
นี่เป็นศึกสุดท้ายแล้วสินะ เราทุกคนจะสู้กับพวกมันกัน เริ่มเข้ามาได้เลย พวกนายสามคนน่ะฉันจะให้พวกนายไปจัดการกับคนที่แข็งแกร่งที่สุด ในตอนไหนไม่รู้นั่นก็คือเจ้าตี้นั่นเอง
นโยบายบุกโลกนี่ผมสั่งหมดเลย
นาฬิกา พวกนายต้องไปจัดการกับคนที่แข็งแกร่งมากๆ หัวหน้าของพวกมันนั่นเอง เจ้า UFO ไปจัดการมันแล้วก็พวกนาย ตัวใหญ่ที่สุดในตอนนี้ต้องไปจัดการกับผู้หญิงไปกระทืบคนสุดท้ายคือคาสูทำไมไม่ยอมไปผ่าน The Room ฮะทำไม The Room มันยากเลย1,000ห้องเนี่ยมันยากเลยใช่ไหม
คุณไปผิดเรื่องแล้วครับคุณไปผิดเรื่องแล้ว
โอเคฆ่าพวกตัวเล็กก็พอแล้วแค่นั้นแหละ เข้าใจตรงกันนะ โอเคนะ พอละ แกคิดว่าแกเป็นใครกัน